สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องlongdooของเราก็มี เรื่องราวมาให้ลองกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำวิธี เก็บหน่อไม้สด ให้อยู่ได้นานที่สุดนะครับ โดยคงคุณค่าของสารอาหารนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็คือ การต้มหน่อไม้สดนะครับ ให้ถูกวิธีนะครับ ขั้นตอนแรกก็ ให้ ผ่าหน่อไม้สดนะครับ ให้ออกเป็นชิ้นๆก่อนนะครับ โดยที่ ห้ามแกะเปลือกออกนะครับ ตามปกติทั่วไปเขาก็จะเอาเปลือกออกก่อนนะครับ ต้มนะครับ แต่วิธีนี้คือ ห้ามแกะเปลือกนะครับ ให้ต้มทั้งเปลือกเลยนะครับ หลังจากต้มสุกแล้วนะครับ ก็ให้ ตักออกนะครับ โดยให้เตรียมน้ำสะอาดไว้นะครับ ให้ตักออกแช่น้ำสะอาดก่อนนะครับ พอแช่น้ำเย็นแล้วก็ให้หาภาชนะมาใส่นะครับ อาจจะเป็นกล่อง พลาสติกหรือ อะไรก็ได้นะครับ ที่มีฝาปิดนะครับ เพื่อ นำไปแช่ตู้เย็นนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็จะเก็บไว้ได้นานที่สุดนะครับ แล้วก็ ยังคงคุณค่าของหน่อไม้ได้ดีนะครับ เวลาจะทานก็แค่นำออกมานะครับ แล้วก็ปอกเปลือกครับ อาจจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำไปแกงต่อ หรืออาจจะนำไป ต้ม จิ้มกับน้ำพริกกะปิก็ได้เลยนะครับ เห็นไหมนะครับ วิธีทำก็ทำง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ การเก็บหน่อไม้สดนะครับ ในฤดูกาลที่มีเยอะๆ ทำแบบนี้นะครับ จะอยู่ได้นานที่สุดเลยนะครับ รสชาติและก็คุณค่าทางอาหารก็ไม่เปลี่ยนไปนะครับ สำหรับคลิปที่ให้longdooในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ได้ผลประการใดยังไงก็ขอให้longdooนะครับ ตาม ชื่อช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ